สบายดีพี่น้องสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อมากินข้าวตอนแลงกันพี่น้อง
อุกระเพาะปลาพี่น้อง แล้วก็กับแกงหน่อไม้เหมือนเดิม อุ่นมากินอีก
แม่หมอนกินกับข้าวเจ้าพี่น้อง
แซ่บเหมือนเดิม สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน ทางไกลทางใกล้ เอฟซีที่ฮักแพงหมดทุกคน ทางลาว ทางไทย แล้วก็ทางต่างประเทศ เด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ อันอุกระเพาะปลาพี่น้อง กระเพาะปลา หนังปลาเปาะนะ พุงปลา มีพุงมันก็มีตับมัน แล้วก็อุ่นแกงหน่อไม้ไล่กินเมื่อวานนี่ ยังแซ่บพี่น้อง เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยน มันหลายแล้วก็อุ่นกินอีก เสียดายของพี่น้อง มา มา มากินนำกันหมดทุกคน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงกันพี่น้องเด้อ
มาสาลีกินข้าวนำกันเด้อล่ะเด้อ เล็กเมกกี้ มาเด้อ ข้าวนำเอื้อยเด้อ
ตับมันหลาย
เป้ เพนเฮ้ย แล้วก็ต้นหวังมา กินข้าวนำกันเฮ้ย แล้วก็เกือพินมาเด้อ ข้าวนำกันเด้อ ลูกๆหมดทุกคน ลูกๆหลานๆหมดทุกคนมากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวแลง เฮ้ย เนาะพี่น้อง หันใจใหญ่ แม่หมอนหันใจใหญ่ <laughs> หันใจใหญ่ย้อนเส้นเนาะ เส้นบ่หมดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เว้าไปเว้ามา เว้าหลายกะครอบครัวตัวเองเนาะ แม่หมอนก็บ่อยากเว้าหลายดอก เส้นแล้วเส้นอีก มีเส้นที่หนึ่งผ่านไป เส้นเอื้อยได้ผ่านไปแล้ว จ้างเอื้อยมาด่าแม่ ผ่านไปแล้ว จ้างอ้ายด่าแม่อีกบาดนี้ จบสิ้นนะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้แหละคือเพิ่นว่ามีเงินเนาะ มีเงินเฮ็ดหยังก็ได้ มีเงิน อำนาจเงิน คนเฮาเห็นแก่เงินหมด คือว่าแล้วบ่มีไผบ่เห็นแก่เงิน เงินเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะพี่น้อง เงินซี้ใส่หญ้าก็หญ้าตาย ซี้ใส่เจ้านายก็เจ้านายตกต่ำ จ้าง เพิ่นก็เว้าเองเพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นจ้างเฒ่าไอ้น้อย 2,000 บาท จ้างหนีว่าซั่น จักหนีไปอยู่ไสบ่จักว่าซั่นเด้ แต่แม่หมอนน่ะฮู้อยู่ในไสนี่ อยู่บ้านพ่อเพิ่น มาอยู่บ้านพ่อเพิ่น เฒ่าไอ้น้อย อยู่นำแม่นมเพิ่นเด้อ เฒ่าไอ้น้อยบ่ได้ไปไสดอก จ้างผู้นั้นก็ต้องการเงินเนาะ ก็จำเป็นออกมาเว้า เพื่อเงินว่าซั่นซะ จ้างทุกสิ่งทุกอย่าง เว้าแล้วเว้าอีก เว้าประจานแม่เนาะ ลูกเนี่ยนะพี่น้อง เกิดมาหนึ่งมื้อปุ๊บ หากินเองได้บ่ แม่หมอนสิถามพี่ป้าน้าอาเมิดทุกคนเนาะนี่ ลูกเกิดมาหนึ่งมื้อปุ๊บ แล่นไปโลดบ่ ย่างได้โลดบ่ หากินเองได้บ่ บ่มีพ่อแม่เลี้ยงบ่ แม่หมอนก็ถามเนาะ ถามหมดพี่หมดน้องหมดเอฟซีหมดทุกคน มีไผได้เลี้ยงลูกบ่ เกิดมาลูกย่างไปหากินเองโลดบ่ แม่ว่าคือสิบ่มีเนาะ เกิดมาคือมีพ่อมีแม่เลี้ยงจั่งใหญ่ลูกนะ คันพ่อแม่บ่เลี้ยงบ่ใหญ่ พ่อแม่เลี้ยงลูกจักปี 10 กว่าปีเด้อพี่น้อง 10 กว่าปีเด้อ
บีมันแตกบ่แม่
บ่ บีบ่มีดอก เพิ่นเอาออกหมดแล้ว มันคงนั่นดอก ธรรมดาคง 10 กว่าปี พ่อแม่ผู้ใดก็เลี้ยงลูก 10 กว่าปี ปีกป้า ปีกกล้าขาแข็งแล้วก็เพิ่นก็บินออกจากฮังจากเฮือนไปละ ปึ๊บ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  ผู้บางคนก็อวย คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ไปก็ ผู้บางคนก็ลืมพ่อลืมแม่ มันก็บ่คือกันเนาะ ลูกพ่อแม่แต่ละคนบ่คือกัน อันนี้ก็บ่อยากเว้าหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็คือว่าเขาทุบกระเบื้องนางอ้นก็คือกันนั่นแหละ ไลฟ์สดเว้า นางมนไลฟ์สดเว้า ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ทับก็ฮู้แล้ว ฮู้อยู่แก่ใจ บ่มีไผดอก มีคนเดียวนั่นแหละ ว่าซั่นเด้ แต่บ่อยากออกสื่อ เพิ่นว่าเด้ พอให้เอฟซีเขียนคอมเมนต์มาด่าแม่แล้วปุ๊บ มาด่าแม่ปุ๊บ ออกมานั่งเว้าบาด บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นบักเบิ้ลเด็ดขาด บ่แม่นแม่ยายหมอนเด็ดขาด มนพันธง บาดมาปีนปุ๊บแบบนี้ คนอื่นเด้อพี่น้อง แต่บ่อยากออกสื่อว่าซั่นเด้ เพิ่นเว้านะ เป็นหยังบ่เว้าแต่ทีแรก ตอนไลฟ์สดเป็นหยังบ่เว้าแต่ทีแรกว่า บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเฒ่าเบิ้ลเด้อ บ่แม่นยายหมอนเด้อ มันเป็นคนอื่น อันนี้มนบ่อยากเว้า มนฮู้อยู่แต่บ่อยากออกสื่อ เป็นหยังนางมนจั่งบ่เว้าตอนไลฟ์สด พอเว้าให้เอฟซีมาด่าแม่แล้วมาออกเว้า ปีนปุ๊บ บ่แม่นเฒ่าเบิ้ลเด็ดขาด บ่แม่นยายหมอนเด็ดขาด มนพันธงค่ะว่า ปีนปุ๊บคำเว้านะ แล้วก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาตัวนี้ คำเว้าแต่ละอย่างคำเว้าแต่บางคำ ทุกอย่างแม่มอนไม่เว้าต้องคันบอกกับเปิดเสือในหลังตัวเอง คนที่หูจักที่สุด ลูกคนใดดี ลูกคนใดสัว คือคนที่เป็นแม่เด้อพี่น้องเด้อ โห คนอื่นบ่ฮู้เด็ดขาด พอเห็นคลิปออก เบิ่งในคลิปซื่อๆได้ยินในคลิปเว้า คนมันอยากหายคนสั่งคนอยากโคล่มอยากเหยียบแม่ในลงตมลงดินที่สุดเดียวนี่ อยากเหยียบแม่เลยแหละเดี๋ยวนี้คันบ่อยากเหยียบแม่บ่จำเป็นเฮ็ดแบบนี้ดอก
เนี่ย
อยากเฮ็ดใส่แม่
อ่ะเหี่ยซ้ำพี่น้อง บ่ได้กินเจ็บเข้าปาก
บ่จำเป็นที่เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดทุกวิธีทาง ขาน้อยก็เงึดคือกันเลยพี่น้องเอ้ยขาน้อยเงึดอีหลีคือเงึดลูกขาน้อย คนอื่นบ่ฮู้จักดอกคนที่ฮู้จักคือคนที่เป็นแม่เพราะว่าแม่เป็นคนเลี้ยงเขาเกิดมาปุ๊บ1 วันนับแต่1 วัน จนฮอด10 กว่าปีเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าง่ายเด้อ เพื่อลูกสิใหญ่เพื่อลูกสิหนีออกจากเฮือน ห้อยทอกัน จังนี้ออกจากเฮือนได้ แม่ทุกข์ส่ำใดเลี้ยงลูกเนาะ ใครก็คือสิฮู้เนาะคนมีลูกอาจจะฮู้จักว่าเลี้ยงลูกทุกข์ส่ำใด แล้วก็เวลาท้องเขาแล้วมันทุกข์ส่ำใดเพื่อฮอด9 เดือนเนาะพี่น้อง เพื่อสิออกเมื่อยก็เมื่อยนักกันนัก ทรมาน คือเพิ่นว่าไผบ่เป็นพ่อเป็นแม่ก็บ่รู้จัก แต่ว่าคันพ่อแม่คันแม่ผู้ใดได้ลูกดีก็คือว่าประเสริฐเนาะ ถือว่าบุญเพิ่น แม่มอนเอาแต่เวรแต่กรรมสุดแล้วแต่ว่าพระเจ้าสิโปรดอภัย ลูกของแม่มอนทุกคนแม่มอนมอบให้พระเจ้าเบิดสุดแล้วพระเจ้าสิตัดสินพิจารณา เพราะว่าข้าน้อยเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว บอกลูกบ่ได้บอกสอนลูกบ่ได้ มอบให้พระเจ้าเป็นคนสอน ให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสิน สิลงโทษแบบใด สุดแล้วแต่พระเจ้า ขอให้พระเจ้าให้พร ตัวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แม่มอนมาจากเราอีกเรื่องเท่าไอ้น้อยแม่มอนสิบ่เล่าเด้อสิบ่ขอตอบคำถามเด้อเรื่องไอ้น้อยแบบใดแบบใดแม่มอนสิบ่ขอตอบเพราะว่าเว้าไปก็เปิดเสือในรังตัวเอง ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็บ่อยากเปิดเรื่องเท่าไอ้น้อย ผู้แก่ใจแล้วแม่มอนฮู้แก่ใจว่าลูกผู้ใดแบบใดแม่มอนสิบ่ขอตอบคำถามเด้อนี้มี FC ลูกหลานคนหนึ่งว่าอยากฮู้จัก แบบนั้นแบบนี้แม่มอนสิบ่ขอตอบแม่มอนเมื่อย แม่มอนก็บ่ตอบเพิ่นไป สิเขียนคอมเมนต์ตอบตอบไปตอบกันมาน่ะแม่มอนเมื่อย แม่มอนขอเว้าตรงนี้ แม่มอนสิบ่ตอบเรื่องเท่าไอ้น้อย เพราะว่าเป็นลูกของแม่มอนแม่มอนฮู้อยู่แก่ใจ ดีซัวเร็วแม่มอนฮู้อยู่แก่ใจ เพราะว่าแม่มอนเลี้ยงใหญ่แล้ว อันนี้จน32 ปีอยู่นำแม่ บ่เคยหนีจากแม่ บ่เคยออกจะไปบาจะออกไปเป็นตนเป็นโตของตัวเอง เกาะตีนสินแม่อยู่ตลอด ขอเว้าแต่เท่านั้น ขอเว้าแต่ว่าเกาะตีนสินแม่ตลอด ท้าวไอ้น้อย บอกเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่คิดอยากเป็นตนเป็นโตของตัวเองคนผู้นี้นะ ใจตัวเอง สร้างแต่ปัญหา ให้แม่ฮ้าย ให้แม่โกรธ แต่ละมื้อ บ่มีลาวคือเดี๋ยวนี้ก็สบายใจ บ่มีท้าวไอ้น้อยก็สบายใจเดี๋ยวนี้ อยู่กับท้าวเบิ้ลนี่แม่สบายใจเด้อ สิขอบอกพี่น้องทุกคนเลย แม่อยู่นำท้าวเบิ้ลนี่แม่สบายใจ คนนี้ที่ปกป้องแม่ได้ เบิ่งแม่ คุ้มครองแม่ได้ บ่มีไผสิมาเหยียบย่ำได้ ครอบครัวนี่มาถือห่มครอบครัวนี่บ่ได้ คนนี้ปกป้องแม่ได้ ไปหาเงินมาคือให้แม่โลด สัตย์ซื่อคนผู้นี้ สัตย์ซื่อคนผู้นี้ เว้าคำใดคือคำนั้น ได้เงินมาเนี่ย เอาแม่ เงินโลด บ่ถ้าให้แม่ขอ ไปรับจ้างระบายมาได้เทื่อ 200,000 300,000 คือให้แม่โลด ซื้อกับข้าวกับน้ำ ซอยแม่ซื้อกับข้าว เฮือนหกลาวก็จับพลอยปัด ลาวกินตัวใดลาวก็ล้างโลด ลาวบ่ปะให้แม่ล้าง คนคนนี้ คนที่แม่อยู่นำ คือแม่สบายใจ บ่คือนางมนต์เว้าเด้อพี่น้องเด้อ คันคือนางมนต์เว้าหั่นแม่สิอยู่นำบ่ได้ คันคือลาวเว้าว่าอ้ายน่ะเตะตีแม่ ด่าแม่ ไล่แม่หนีจังซั่นจังซี่ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดเชื่อนางมนต์ก็คือว่าบาปไปนำกันนั่น แม่หมอนสิบอกให้เด้อ ผู้ใดพร้อมนางมนต์คือคนนั้นบาปไปนำกันกับนางมนต์ ทำบาปใส่ตัวเอง ทั้งๆ ที่บ่ฮู้จักหยัง ก็แม่ก็อยากขอหยุดซะ ถ้าผู้ใดมาด่าแม่ มาเว้าให้แม่จังซั่นจังซี่น่ะ อยากให้ลูกหยุดซะเด้อ พี่ป้าน้าอาผู้ใดด่าเขาน้อยนี่ก็อยากให้หยุดซะ เพราะว่าตาบาปสิติดซุมเจ้า ซุมเจ้าสิบาปไปนำเพิ่น นำนางมนต์นางอ้น อันนี้แม่ขอบอกได้เท่านั้น ถ้าว่าอยากบาปต่อไปก็ด่าแม่มาโลด ด่ามาเลย แม่สิบ่ด่า อันนี้แม่บ่ได้ด่า แม่บ่ได้ฮ้ายเด้อ แม่อธิบายให้ฟังให้เข้าใจ คนที่เข้าใจผิด ก็มีหลายคนเข้าใจผิด แม่หมอนก็มาขอโทษแม่หมอน แม่ก็ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อภัยด้วยว่าคำที่บ่ฮู้จักเนาะ ฟังฝ่ายเดียว อันนี้คือกัน อย่าตีประเด็นฝ่ายเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่สิบอกลูกๆ แต่ละคนที่เขามาด่าแม่ ที่มาว่าแม่สารพัดสารพัน อันนี้แม่ก็ขอหลายๆ อย่าสู่ด่าแม่ซะ ก่อนบาปสิหนักไปกว่าหั้น ก่อนสิมีบาปติดโต บาปก็ให้ คันสิด่าก็ให้แต่นางมนต์กับนางอ้นเว้าให้แม่ซะ เพราะว่าเขาเป็นลูกของแม่ อันนี้เนาะ เพราะว่านางมนต์นางอ้นเป็นลูกของแม่ ถ้าไอ้น้อยเป็นลูกของแม่ ให้เพิ่นเว้าให้แม่ซะแหละ ลูกๆ หั่นเป็นคนนอก เป็นคนอื่น เป็นลูกคนอื่นแหละ อย่ามาด่าแม่นำเขาซะ เดี๋ยวบาปสิติดโตไปนำเด้อ อันนี้แม่ขอเตือนเด้อ แม่ขอเตือนที่สุด แม่ฮัก แม่จั่งเว้า แม่บ่ได้ซังซุมเจ้าเด้อ ซุมเจ้าด่าข้อย แม่บ่ได้ซังเด้อ แม่บ่ได้ฮ้ายเด้อ แม่บอก ย่านลูกนะมี
คลิปนี้คิงบาป ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
บ่แม่นหยังดอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องคิงยายหมอนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
ย่านลูกนะมีบาปมีกรรม แม่จั่งบอก อย่าซะเด้อลูกเด้อ อย่าซะเด้อ ผู้ใดที่ว่าเขามาด่าผู้ข้า ด่าเขาน้อย เดี๋ยวสิมีบาปติดโตไป คันด่าให้ลูกเขาน้อย ด่าเขาน้อยเองซะ นางมนต์นางอ้น ไอ้น้อย อย่าเพิ่นน่ะนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกเขาน้อย แต่ว่า มอบให้พระเจ้าลงโทษ แม่หมอนมอบให้พระเจ้าลงโทษ สุดแล้วแต่เพิ่นสิลงแบบใด สุดแต่น้ำพระทัยของเพิ่น บ่ได้เอาน้ำพระทัยของข้าน้อย สุดแต่น้ำพระทัยของพระเจ้าสิลงโทษแบบใด พวกลูกๆ เนาะ อันนี้แม่หมอนขอเว้าส่ำนั้นเด้อ คลิปนี้กะแม่หมอนขอลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดตะไคร้ กดกระดิ่งให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย